อาชีพที่เกี่ยวกับการนำความรู้ทางด้านทัศนศิลป์มาใช้นะครับ อาชีพแรกคืออาชีพครูสอนศิลปะ ครูสอนศิลปะหมายถึงบุคคลที่มีหน้าที่จัดประสบการณ์ให้กับนักเรียน ซึ่งครูศิลปะมีความรู้พื้นฐานทางทัศนศิลป์ เป็นอย่างดี มีประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ รวมถึงมีความสามารถในการถ่ายทอดศิลปะให้สามารถเข้าใจได้ง่าย มีความอดทนและความเข้าใจในการพัฒนา เด็กแต่ละวัย ต้องตระหนักถึง การเรียนศิลปะ ไม่ได้มุ่งหวังให้เด็กเป็นศิลปิน แต่มุ่งหวังให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ คุณลักษณะของครูสอนศิลปะนะครับ ต้อง 1. ต้องมีความสามารถในการสื่อสาร นอกจากจะสื่อสารด้วยผลงานแล้ว ครูสอนศิลปะต้องมีความสามารถในการสื่อสารให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในองค์ความรู้ของศิลปะ สื่อสารได้อย่างครบถ้วนตรงประเด็นเข้าใจง่าย 2. รู้จิตวิทยาเด็ก ครูสอนศิลปะต้องทำงานร่วมกับเด็ก ที่มีพัฒนาการทางด้านร่างกายและอารมณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ครูสอนศิลปะจึงต้องมีความอดทน มีความเมตตากรุณาพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้ศิษย์นอกเหนือจากการถ่ายทอดความรู้นั่นเอง 3. รักในการสอน กระบวนการที่สำคัญที่สุด ของการสร้างงานศิลปะคือความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นครูศิลปะจึงควรมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ค้นหาเทคนิคและวัสดุที่แปลกใหม่ในการถ่ายทอดให้กับนักเรียน นอกจากนี้ยังต้องมีความสามารถในการรวบรวมตัวอย่างศิลปะที่ผู้อื่นสร้างสรรค์เพื่อให้เป็น สื่อในการสอนและมีความจำเป็นต่อการสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กด้วย 4. มีบุคลิกลักษณะที่เหมาะสม ครูสอนศิลปะที่มีบุคลิกน่าเชื่อถือ เข้าถึงง่าย มีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่บวก มีวิจารณญาณในการรับรู้ รับฟัง มีความอดทนในการช่วยแก้ปัญหาและค้นหาความสามารถเฉพาะตัวของนักเรียนแต่ละคน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ได้แสดงฝีมือทางด้านศิลปะนั่นเอง อาชีพต่อไปคือศิลปินอิสระ อาชีพนี้ไม่สามารถที่จะสอนมนุษย์ให้เป็นศิลปินได้ บางคนมีบุคลิก ลักษณะที่เป็นศิลปินตั้งแต่เยาว์วัย หรือมีพรสวรรค์นั่นเอง ศิลปินจำนวนมากสร้างสรรค์ผลงานจากความมุมานะและความพยายาม ปัจจุบันมีผู้ประกอบอาชีพศิลปินอิสระ สร้างผลงานไม่ว่าจะเป็นการเขียนภาพ การแกะสลัก หรืองานหล่อวัสดุ ผู้ที่จะประกอบอาชีพ ศิลปินอิสระ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. มีความเชี่ยวชาญในงานศิลปะ ต้องรู้ลึกในงานศิลปะที่ตนเองสร้างสรรค์ มีความมุ่งมานะในการสร้างสรรค์ผลงานที่จะเป็นที่ยอมรับ ซึ่งแม้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนับ10 ปีก็ตาม ต้องมีความตั้งใจอุทิศตนให้กับงานศิลปะ มีความพยายามที่จะเพิ่มพูนประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างต่อเนื่อง 2. มีความเชื่อมั่นในตนเอง การสร้างสรรค์ผลงานในฐานะศิลปินอิสระ ย่อมได้รับทั้งคำชมและคำติคำวิจารณ์ ผู้ที่เป็นศิลปินต้องมีความเชื่อมั่น ยึดถือในผลงานที่ตนเองสร้างสรรค์ ไม่ท้อถอย ในขณะเดียวกันต้องมีใจเปิดกว้างยอมรับแนวคิดใหม่ๆ ที่จะช่วยให้มาพัฒนางานของตนเองได้ 3. มีความคิดสร้างสรรค์ ศิลปินอิสระต้องมีจินตนาการ ช่างคิดช่างฝัน มีความมุ่งมั่น ศึกษาค้นคว้าทดลอง เทคนิควิธีการใหม่ๆ ต้องไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ทั้งนี้เพื่อให้แนวทางการสร้างสรรค์ที่มีลักษณะเด่นของตนเอง อาชีพถัดไป อาชีพช่างศิลป์ ในประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความงดงามทั้งทางมรดก ทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ดังนั้น ดังปรากฏหลักฐานเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีการสั่งสมถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จากช่างศิลป์จนกระทั่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทย ซึ่งในปัจจุบันยังขาดผู้สืบทอดเป็นการเป็นช่างศิลป์อีกจำนวนมาก ช่างศิลป์หมายถึง ผู้ผลิตผลงานที่เกิดจากฝีมือความรู้และความสามารถที่เกิดเฉพาะทาง ช่างแต่ละคน ช่างศิลป์ สามารถแบ่งได้หลากหลายสาขา รวมเรียกว่า ช่างสิบหมู่ ซึ่ง ประกอบไปด้วย ช่างเขียน ช่างปั้น ช่างแกะ ช่างสลัก ช่างหล่อ ช่างกลึง ช่างหุ่น ช่างรัก ช่างบุ และช่างปูน คุณลักษณะ ของช่างศิลป์ 1. ยึดมั่นตามแบบแผนที่กำหนด เนื่องจากช่างศิลป์ มีแบบแผนที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งจะต้องรักษาไว้ ซึ่งผู้ที่จะปฏิบัติ ทางด้านนี้จะต้องมีความเข้าใจและยอมรับได้ 2. รู้จักวัสดุหรือเครื่องมือและอุปกรณ์ จดจำรายชื่อวัสดุอุปกรณ์ให้ได้เพื่อสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ 3. รู้วิธีและขั้นตอน ช่างฝีมือหรือช่างศิลป์ ต้องจดจำวิธีและขั้นตอนในการปฏิบัติ ในสาขาของตนเองไว้อย่างดีเพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง 4. รอบรู้เทคนิคเฉพาะด้าน ช่างศิลป์ควรรู้เทคนิคพิเศษเฉพาะด้านเพื่อช่วยให้การทำงานของตนเช่น ช่างจำหลักไม้ ต้องรอบรู้ว่างานประเภทใดควรใช้ไม้ชนิดใด ไม้ตะเคียนนิยมนำมาแกะสลักโขนหรือหัวเรือไม้ขนุนไม้ ฉำฉา ไม้ สักนิยมทำเครื่องแกะสลักประเภทเครื่องเรือนเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ทำด้วยมือ ผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยมือหรือสินค้าแฮนด์เมด เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำให้งานทัศนศิลป์ มาประยุกต์ใช้ เป็นรายได้ ซึ่งปัจจุบันมีผู้คนจำนวนมากที่ประกอบอาชีพลักษณะนี้ งานประเภทเดียวกันหากใช้คนทำคนละคนงานก็จะออกมาไม่เหมือนกัน แต่ สะท้อนกลิ่นอายที่ซ่อนอยู่ในผลงานนั้นซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของงานประเภทนี้ คุณลักษณะเพิ่มเติมของผู้ที่จะผลิตงาน ประเภทแฮนด์เมด 1. มีทักษะการจัดการเนื่องจากสินค้าแฮนด์เมดเป็นสินค้าที่ผลิตได้ยากส่วนใหญ่มีราคาจำหน่ายต่อชิ้นไม่สูง การจำหน่ายให้ได้ปริมาณมาก และต่อเนื่อง จึงเป็นสิ่งสำคัญ ผู้ผลิตสินค้าแฮนด์เมดต้องมีทักษะการจัดการที่ดีทั้งในด้านการหาวัสดุการออกแบบที่โดดเด่นและการควบคุมต้นทุนและคุณภาพตลอดจนการบริหารรายได้ 2. มีความคิดสร้างสรรค์ เนื่องจากงานประเภทสินค้าแฮนด์เมดทำได้ง่าย ต้นทุนไม่สูง การแข่งขันทางการตลาดจึงสูง ผู้ผลิตสินค้ามีความคิดสร้างสรรค์มากๆ เพื่อออกแบบสินค้าให้มีความแปลกใหม่ มีความน่าสนใจ และแตกต่างจากกันอยู่เสมอ หรือสร้างสินค้าที่มีความเฉพาะตัว ผู้อื่นสามารถเลียนแบบได้ยาก 3. เข้าใจเรื่องการตลาด สามารถวิเคราะห์ได้ว่าสินค้าที่ตลาดต้องการ ควรวางตลาดช่วงไหน การแข่งขันเป็นในแบบใด ราคาควรตั้งไว้เท่าไหร่ จึงจะเหมาะสม ควรใช้ช่องทางจำหน่ายแบบใด หรือควรใช้จุดเด่นแบบใดเพื่อดึงดูดผู้บริโภค และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ ครับ ก็ให้นักเรียนศึกษาเป็นแนวทางนะครับเผื่อนักเรียนคนไหนสนใจที่อยากจะประกอบอาชีพต่างๆ สิ่งไหนที่เราทำได้ สิ่งไหนที่เราทำเสริมได้นะครับ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการ ใช้ชีวิตต่อไปหรือประกอบอาชีพต่อไปนะครับ